ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาเกม LINE Rangers กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะฮะเพิ่มโอกาสได้รับธาตุมืดยอดนิยมนะมีมาสองตัวนะครับ นั่นก็คืออลิติกิกับ แซลลี่แซลลี่อะไรก็ไม่รู้นะครับแซลลี่หิมะแล้วกันนะ ก็ผมจะเปิดด้วยตั๋วนะ ผมจะไม่ใช้ ruby นะผมจะเก็บ ruby ไว้แล้วนะครับ ก็คือ ไอ ดี สองนี่เก็บ ruby มานานนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไอ ดี สามก็เก็บไว้นานเหมือนกันนะครับ แต่เปิดละลายไปแล้วนะครับ ในเดือนที่ในเดือนที่แล้วนะครับ City Hunter นะฮะละลายเล่นไปแล้วนะครับ นี่มาใหม่สองตัวนะครับ ผมมีอยู่แปดสิบสองตัวนะครับ อ่า เก็บมานานอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาละลายตั๋วกันนะฮะ ไป รอบแรกผมจะยกเลิกสักเจ็ดครั้งนะครับ ไปครับ เอ้า กดผิดเลยแปดแล้วกัน ยกเลิกแปดแล้วกัน เจ็ดเลย เจ็ดเลย เอาแปดเลย มาครับ ขออลิติกิ อลิติกิ ลีโอนาร์ดต่อไม้ ไปต่อครับ เรายังมีหวังนะฮะ โอเค ครั้งนี้เจ็ดนะฮะ ครั้งนี้เจ็ดละ อลิติกิต้องมาแล้ว ไม่ขออะไรครับ ไอ ดี สองอยากได้อลิติกินะ มาหรือเปล่า อุ้ย แซลลี่ฤดูหนาวว่ะ มาว่ะทุกคน เออ มาว่ะ ไปต่อครับ เราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ เฮ้ยเจ็ด ผมว่าเจ็ด เจ็ดได้ผลว่ะ เปิดรัวๆเลย ยกเลิกอีกเจ็ดครั้งนะ เมื่อกี้ผมพลาดเป็นแปดอ่ะ โอ้ เสียดายนะครับ ขออลิติกิ แซลลี่ ดารุมะ เฮ้ยผมต้องเปลี่ยนบ้างว่ะ โอเค ผมจะยกเลิกอีกเจ็ดครั้งเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ผมขอเปลี่ยนสูตรบ้าง มันก็ไม่เชิงว่าสูตรหรอก มันก็เป็นแค่ทำแล้วเราสบายใจนะครับ ไม่ได้นะฮะ เอาไป ยกเลิกสิบเอ็ดครั้งนะครับไม่รู้ว่าผมนับเกินหรือเปล่านะเมื่อกี้ ไปครับ ยาวๆครับ แปดสิบตั๋ว เก็บมาประมาณสองเดือนครับ เดือนนี้ เดือนนี้ได้ตั๋วเยอะนะครับ โอ้โห เดือนนี้มันได้ตั๋วเยอะนะครับผม ก็เดือนที่แล้วผมเก็บไปได้สามสิบเจ็ดตั๋วนะครับ ก็มาบวกกับเดือนนี้อีกห้าสิบกว่าเลยอะเป็นรวมเป็นแปดสิบอะประมาณนั้นนะ เฮ้ย ผมว่าเริ่มไม่ได้แล้วว่ะ อลิติกิมันออกยากมากเลยนะทุกคน เออ คือผมอยากได้อลิติกิมากๆเลย เฮ้ย ผมว่า ผมว่าไม่ได้ว่ะ ต้องรีว่ะ ตัวผมเริ่มหลอย เริ่มหลอย เริ่มหมด เฮ้ย ผมขอเจ็ดอีกครั้งดิ สิบเอ็ดแล้วผมรู้สึกว่าเกลือนะ ผมว่าเจ็ด เจ็ดรู้สึกว่าจะได้ของดีว่ะ มา อลิติกิ โอ้โห เจ็ดไหมล่ะ ของดีไหม อ่ะ ผมไม่ยกเลิกเลย ต้องการอลิติกิ ขออลิติกิ สักตัว ได้แซลลี่ฤดูหนาวมาแล้ว โอ้โห อลิติกิผมไปไหนหมดวะ อ่ะ เราจะไม่ยกเลิกนะครับ ผม ผมว่าต้องมาแล้วอลิติกิ คืออยากได้อลิติกิมากๆนะฮะ มันจะทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ เฮ้ย ผมได้ตัวนี้สองตัวแล้วอ่ะ คือผมว่าไม่ได้แล้วว่ะ เริ่มแล้วนะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เริ่มเค็มนะฮะ ตอนนี้เริ่มเค็ม อลิติกิต้องมาแล้ว แปดสิบตัว โอ้ ต่อไม้มานะครับ มาครับ แปดสิบตัวนะครับ ใน ไอ ดี ที่สอง จะได้สักกี่ตัวกัน เออ จะได้สอง ครบสองตัวเลยไหม ธาตุมืด โอ้โห นี่ครับ ได้ยามมาแล้ว ยามใหม่ อ่ะ ไปเรื่อยครับ ยกเลิกสี่ ยกเลิกอะไรไปเรื่อยครับ แล้วแต่นะฮะ ชอบเลขไหนก็ยกเลิกไปนะครับ ซอรัสบาว โอ้ ผมว่าไม่ได้แน่เลยว่ะ ต้องมาแล้ว อลิติกิ โอ้โห ติกิไหมล่ะ โอเค ผมจะเปิดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะ สองรอบสุดท้ายจะไม่ยกเลิกอะไรทั้งนั้น ก็หวังเล็กๆน้อยๆว่าจะมานะ อลิติกิ โอ้โห อ่ะ รอบสุดท้ายครับ มาครับ รอบสุดท้าย อาริติกิ ขออาริติกิ มา อาริติกิ ปึ้ง โอ้โห ได้มาตัวเดียวนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามกันนะฮะ มา เราจะเปิดกันรัวๆ จะเปิดกันแบบรัวๆเลย ไอ ดี สอง แปดสิบตัว ไอ ดี สาม ห้าสิบตัวนะครับ ไป มาถึงผมจะยกเลิกเจ็ดครั้งนะครับ ไปครับ อุ้ย โอ้โห ผมกดผิด กดข้าม มือไปโดนนะครับ เมาส์ไปโดนนะฮะ อ่ะ ผมยกเลิกกี่ครั้งไม่รู้นะ ไม่ได้นับนะ ก็ยังจะมาอีกนะ ไอตัวนั้นอะ เจ็ดดาวออต้านะครับ ตัวอะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ทัน โคนี่อะไรไม่รู้นะครับ อาริติกิ โอ้โห เหลืองมาเลยนะครับ มาครับ ไอ ดี สาม อะไรก็ได้ครับ ขอสักตัวเหมือน ไอ ดี สองแหละ คือมันก็ออกยากอยู่นะ เพิ่มโอกาสก็เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห โอเค นะครับ ขออาริติกินะ ไอ ดี สาม ผมจะโหดขึ้นอีกนะฮะ โอ้โห แชมเปี้ยนมาแล้วเนี่ย เฮ้ย คือว่าผม ผมคิดว่ามันเค็มอะไรขนาดนี้อ่ะ ต้องมาแล้ว อาริติกิ โอ้โห อาริติกิผม ผมขี้เกียจกดยกเลิกแล้วนะ กดสุ่มกันรัวๆเลยแล้วกัน อาริติกิ มาแล้ว ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ เฮ้ย ผมจะได้แค่ ไอ ดี สอง แค่ตัวเดียวเหรอ มา อาริติกิ อย่าทำให้ผิดหวังนะฮะ อาริติกิเรา โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คือผมอยากได้อาริติกิมากๆเลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่อยากเปิดด้วยรูบี้นะครับผม เพราะว่า คืออยากไว้รุ่นโคโลโบนะฮะ โอ้โห มูนักรบผู้กล้า ผมเหลืออีกสองรอบทุกคน มาผมจะยกเลิก สิบเอ็ด ครั้งนะฮะ มา ขอละ ต้องได้แล้ว อลิติกิ เมอร์รี่ รอบสุดท้ายครับ โอกาสเพิ่มโอกาส หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน อ่า มันต้องออกแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห ผมฟาวแล้วนะครับ โดนใบเหลืองนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ อ่ะ ก็ต้องรีบไปแล้วนะครับ โดนใบเหลืองนะครับ บ๊ายบายครับ